ลูกอ๊อดอูวีอู วันนี้เสนอตอน เล่นพิเรน
อูวีอูวีอู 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 อูวีอูวีอูว้าว
หนังสือตกน้ำกบน้อยช่วยลุงนอนทีสิ
ลูกออสแสนดีดำน้ำช่วยคนช่วยหา
ลุงนอนดีใจที่ได้หนังสือคืนมา
พอถึงเวลาก็อ่านหนังสือดีๆอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอูว้าวอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวี
รอด้วยรอด้วยรอด้วยสีรุ้งขอเล่นด้วยได้ไหมคะ
ไม่ไหวแล้วจ้าน้องสีรุ้ง
พวกเรากำลังแข่งว่ายน้ำกันอยู่
ก็ได้
เฮ้เฮ้ยนี่ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะเจ้าอ้าว
คิดวิธีในการแกล้งเจ้าลูกอ๊อดสามตัวนี้เปล่า
เฮ้ยหายไปไหนแล้วนะพี่สีนิลกับพี่สีเผือกทิ้งสีรุ้งอีกแล้วนะสองคนเนี้ย
แอมก็ใช่น่ะสิจ๊ะก็พวกนั้นน่ะเขาไม่รักเธอแล้วแน่
เล่นก็เล่นกันเองไม่เห็นชวนเธอเลยสักนิดเดียว
โอ๊ยเดี๋ยวพวกเขาก็คงมาแล้วล่ะ
พวกเขาอ่ะไม่รักเธอแล้วพวกเขาทิ้งเธอแล้วเพราะเธอน่ะเชื่องช้าไปไหนด้วยก็เป็นภาระ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงหรอกพวกเธอโกหก
มากับพวกเราดีกว่าพวกเรามีอะไรสนุกสนุกให้เธอเล่นพวกเราอ่ะจะไม่ปล่อยให้เธอเหงาแน่นอน
ถูกต้อง
เออ ตกลง
สงสัยสีรุ้งกลับไปบ้านแล้วมั้ง
โธ่เอ้ย ผมต้องโดนแม่ว่าอีกแน่ๆเลยต้องหาว่าไม่ดูแลน้องอ่ะ สีรุ้งไม่ได้กลับมาบ้านนะลูก เฮ้ยแล้วสีรุ้งไปไหนเนี่ย
ฮะ ไปตามหากันเร็ว
อืม โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
สีรุ้ง
สีรุ้ง
สีรุ้ง สีรุ้งทำอะไรนะ
เฮ้ยทำไมสีรุ้งเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เอ้าพวกพี่มาทำไมอ่ะ
เอาก็มาตามหาเธอดิทำไมเธอถึงใจร้ายรังแกปลาน้อยแบบนี้
นี่เพราะนายสองคนใช่ไหมสอนให้สีรุ้งอะไปแกล้งปลาน้อยเขาฮะ
เอ๊ะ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 พูดให้ดีๆหน่อยนะพวกเราไม่ได้แกล้งสักกันหน่อยพวกเราแค่เล่นกับปลาน้อยเองใช่ไหมเจ้าอ้าว
อ่าใช่แล้วลูกพี่
เล่นแบบอันธพาลเกเรดิ สีรุ้งถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้เข้าจะเสียใจแค่ไหนที่สีรุ้งมาเล่นแบบเนี้ยฮะ
ก็เพราะพี่สองคนไม่เล่นกับสีลุงทิ้งสีลุงไปสีลุงอ่ะถึงต้องมาเล่นกับอุยกับอ้าวอ่ะ
เอ้ยเออสีรุ้ง
เป็นอะไรไปเหรอสีรุ้งหืม
เฮ้ย ก็สีรุ้งอะสิครับเข้าใจผิด พวกเราไม่ได้ทิ้งสีรุ้งนะครับลุงหนอน
อ้าวอ้าวแล้วพวกพี่หายไปไหนเล่า
ลุงเองแหละ เห็นสีเผือกกับสีนินมา ก็เลยวานให้ทั้งคู่หาใบไม้ลายเปลือกหอยโข่งให้ลุงหน่อย ลุงจะเอามาตกแต่งใบบัวสักหน่อยนะ
นี่ พวกเราไม่ได้ทิ้งสีรุ้งจริงๆนะ
จริงเหรอ
อืม เด็กๆอยู่ที่นี่กันก็ดีแล้วจ้ะ แม่จะพาปลาน้อยกลับบ้าน แต่แม่อยากให้สีรุ้งน่ะขอโทษปลาน้อยที่ไปแกล้งเขาจนเจ็บตัวแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ
เจ้าอุยกับเจ้าอ้าวหลอกให้สีรุ้งเล่นเกเรครับ
เขาอะบอกว่าพี่สีเผือกกับพี่สีนินไม่รักสีลุงแล้วเขาก็เลยเชิญสีลุงไปเล่นด้วย
อืม เล่นพิเรนนะสิ เล่นให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะไม่ดีเลยนะลูกเด็กดีต้องไม่ทำแบบนี้นะจ๊ะ
เออขอโทษนะปลาน้อยเราไม่ได้ตั้งใจ เออวันหลังอะสีรุ้งจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรจ้า
จ้าเฮ้ย
อืม
สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยแล้วอ่ะเจ้าอ้าว
อ้าวแล้วทำไงดีอ่ะลูกพี่
กะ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 แม่ยายสีรุ้งอยู่ตรงนอนนะเด
อุ้ย กับลุงหนอนซะด้วยสิ
เฮ้ย เฮ้ยลุงหนอนไม่ค่อยเท่าไรหรอกบอลแล้วก็เชิมปานนั้นน่ะ
เปิ้นเชิมแต่ลุงหนอนไม่เคยสอนให้เด็กคนไหนเกเรแกล้งคนอื่นเหมือนเธอสองคนนะ
อะเจยเฮ้ยพวกนั้นรู้ได้ยังไงเนี่ยเจ้าอาว่าเราแอบอยู่ตรงนี้โหเอ้ย
อืมทำไงดีอ่ะลูกพี่
เอออ่ะวันเนี้ยยกให้แล้วสักวันหนึ่งลุงหนอนจะต้องโดนเราแกล้ง <laughs>
เด็กๆ การแกล้งคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดีนะ อย่าทำตัวเหมือนกับเจ้าอุยและเจ้าอ้าว วันนี้ลุงไปก่อนล่ะนะ บ๊ายบาย
พี่เป็นหนุ่มโรงงานรองเท้า
น้องเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า
วันทั้งวันพี่ก้มหน้าก้มตาไม่เห็นเดือนตะวัน
ไม่เหมือนที่โรงงานของน้อง เช้าก็ร้องเพลงออกกำลังกาย พอได้ยืดเส้นสายก็หายเมื่อยล้าเย็บผ้าได้นาน
โรงงานของพี่ทันสมัย แต่แรงหัวใจเอาแต่ทำงาน
ส่วนของน้องนั่นเราอยู่กันอย่างชุมชน ขัดสนไม่ต้องดิ้นรนกู้ยืม เขาให้เปิดบัญชีออมทรัพย์ เก็บไว้สำหรับครอบครัวคนงาน เสาร์อาทิตย์เยี่ยมเยียนถึงบ้านช่วยเหลือเจือจานทั้งสังฆทานงาน
แหมโรงงานของน้องเนี่ยน่าทำงานนะพี่อยากไปทำงานด้วยจังเลยอะ
ก็มาเลยสิจ้าพี่
โครงการ Happy Workplace
มาช่วยกันสร้างที่ทำงานให้เป็นชุมชนแห่งความสุข กับโครงการ Happy Workplace โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์
อบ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 โอโออบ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 เอะเอะ ลูกกบ ลูกกบ ลูกกบร้องอบอบอบมองหาไม่พบแม่กบไปไหน แล้วเดินหลบหลบหลบ ข้างกอผักตบใหญ่ ลูกกบหัวเราะชอบใจที่มันได้พบหน้าแม่กบอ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 บ